สวัสดีแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้าเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มีโปรโมชั่นมาเสนอนะคะ ให้กับแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้านั่นเองนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ 0634457878 เป็น @ID Line นั่นเองนะคะ แล้วก็ 094-8080-999 นั่นเองค่ะ ติดต่อแอดมินเข้ามาเลยนะคะ เข้าทั้งหมดเนี่ย 8-9 งวดแล้วนะคะ ของครั้งที่แล้วนะคะ อันนี้คือเป็นเล่มใหม่ของปี 65 นั่นเองค่ะ โปรโมชั่นนะคะที่ 999 นั่นเองค่ะ 999 บาทนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้านะคะ พบกันเช่นเคยค่ะ ในยิปซีส่องทะลุฟ้าประจำเดือนธันวาคมกับชาวราศีตุลนั่นเองนะคะ เป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 18 ตุลาคมถึง 16 พฤศจิกายนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านอาจารย์ทิตารีเทวีโชคค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้ท่านอาจารย์นะคะ ได้มาเช็คดวงชะตาให้กับชาวราศีตุลค่ะประจำเดือนธันวาคมค่ะ
ตุลกันนะคะ
เช่นเคยกับการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพโชคลาภค่ะ ซึ่งชาวราศีตุลเนี่ยเป็นชาวธาตุลมอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออารมณ์ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วอะค่ะ
ชาวราศีตุลนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าในเรื่องการงานของคุณนะคะ คุณก็จะมีโอกาสที่จะโยกย้ายนะคะ ถ่ายเทเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานนะคะ หรือมีความคิดที่อยากที่จะ เปลี่ยนงานนะคะ
ค่ะ
ได้บ้างในผุดเข้ามาในความคิดของคุณนะคะ
ค่ะ
หรือในที่ทำงานของคุณในองค์กรของคุณก็อาจจะมีการ สับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ นะคะ หรือมอบหมายงานใหม่ๆให้กับคุณทำนะคะ งานนั้นเนี่ยคุณก็จะ สำเร็จไปได้ดีค่ะ แต่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนในเดือนธันวาคมนี้นะคะ
ค่ะ
งานที่คุณรับมาแล้วอาจจะถูกดึงกลับไปเอางานใหม่มาให้คุณอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือในองค์กรเล็กๆของคุณอาจจะมีการสับเปลี่ยนตำแหน่งโยกย้ายตำแหน่งโยกย้ายงานให้คุณเพื่อความเหมาะสมนะคะแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคม แต่ก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ ก็ไม่เลวร้ายซะทีเดียวนะคะ ต่อไปในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินในช่วงเดือนนี้เนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าคุณได้มาถึง 8 ไม้เท้าเลยทีเดียวนะคะ 9 ไม้เท้าด้วยนะคะ
ค่ะ
9 ไม้เท้านี้ต้องบอกว่างานของคุณนะมันรุ่งมากๆเลยนะคะ หรืองานของคุณนั้นเนี่ยมันมาเยอะมากเลยค่ะ เมื่อมันมาเยอะเนี่ยมันก็จะมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะ หรือ การเงินของคุณนั้นเนี่ยมันมาจากงานนะคะ ที่คุณทุ่มเทแรงกายแรงใจลงไป หรือคุณอยากที่จะ สะสางงานให้สำเร็จนะคะเพื่อให้งานนั้นเนี่ยอะไรอะที่ค้างคาไว้จะได้ผ่านไปด้วยดี
ค่ะ
นะคะฉะนั้นมันก็จะส่งผลมาถึงรายได้ของคุณด้วยนะคะส่วนเรื่องของ ความรักนะคะความรักของคุณเนี่ยต้องบอกว่าคุณได้ไพ่ Queen of Cup เนี่ยนะคะก็คือไพ่นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นไพ่ราชินีนะคะ
ค่ะ
ที่มีความรู้สึกว่าเป็นไพ่ที่คุณเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่มีความรอบรู้มีความเก่งนะคะรอบด้านรอบตัวมีความเป็นผู้นำนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณก็มีความเป็นตัวของตัวเองในความรู้สึกนะคะว่า
อืม
ไม่อยากให้ใครเกินหน้านะคะเมื่อมันมาอยู่ในโหมดของความรักเนี่ยก็เท่ากับเหมือนกับคุณเป็นคนที่นำความรักของคุณหรือเป็นผู้นำความรักของคุณหรือคุณอยู่เหนือคนรักของคุณนั่นเองนะคะนั้นความรักของคุณก็เป็นไปในรูปแบบปกตินะคะไม่มีอะไรถึงแม้ว่าคุณจะ โดดเด่นกว่า แฟนของคุณบ้างแต่ก็ไม่ได้ทำให้ความรักของคุณสั่นคลอนลงไปนะคะก็ถือว่าความรักก็เป็นปกติดีนะคะส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะก็ต้องบอกว่าคุณหักโหมงานนะคะความที่คุณหักโหมงานเนี่ยมันก็จะทำให้สุขภาพของคุณทรุดโทรมลงไป
ค่ะ อืม
ตามเรี่ยวแรงที่คุณได้ ทำมันนะคะเพราะว่าถ้าคุณหักโหมงานมากเมื่อไหร่คุณก็ต้องลงแรงกายมากขึ้นเท่านั้นเมื่อแรงกายมันมากมันก็คุณทำให้คุณเนี่ยมีการพักผ่อนน้อยมันก็ทำให้คุณทรุดโทรมลงไป
ค่ะ อืม
ฉะนั้นในเรื่องของสุขภาพนะคะในเดือนธันวาคมนี้เนี่ยขอให้ชาวราศีตุลนั้นก็ระมัดระวังแล้วก็หาโอกาสหาเวลานะคะในการพักผ่อนบ้างเพื่อ refresh ร่างกายของคุณขึ้นมาใหม่นะคะส่วนเรื่องของ โชคลาภนะคะโชคลาภเนี่ยคุณมีโอกาสนะคะอาจจะเป็นโชคลาภจากคนรักนะคะหรือคุณมีโอกาสที่จะได้เจอนะคะคนรักของคุณหรือมีโอกาสได้พบรักใหม่นะคะก็แต่อย่างไรก็ตามนะคะ
ค่ะ
มันก็เป็นไพ่ที่ทำให้คุณมีความรัก ในทางเสน่หาอาจจะเป็นโชคลาภทางด้านความรักมีความรักขึ้นมาใหม่หรือมีความรักใหม่ๆเข้ามาหรือความรักของคุณนั้น มันส่งผลให้คุณนั้นมีความ สดชื่นมีเรี่ยวมีแรงขึ้นนะคะก็
ค่ะ
ค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ
ค่ะเดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปให้กับชาวราศีตุลประจำเดือนธันวาคมกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการงานของคุณนะคะมีเกณฑ์เนี่ยได้เปลี่ยนงานนะคะหรือว่าได้โยกย้ายงานหรือได้รับงานเสริมเข้ามานั่นเองนะคะสืบเนื่องมาจากของการเงินซึ่งการเงินของคุณเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกว่าเป็นไพ่ไม้เท้าที่เป็นไพ่ของการงานนะคะงานเข้ามาเยอะคุณก็ไม่รู้จะเลือกอะไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินเนี่ยมาจากการทำงานของคุณนะคะสืบเนื่องมาจาก คุณต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพราะว่าไพ่ของสุขภาพเนี่ยเป็นไพ่ของการทำงานที่หนักนั่นเองนะคะเพราะว่าคุณอย่างที่ท่านอาจารย์ได้บอกนะคุณ ลงแรงกายแรงใจไปเนี่ยคุณก็อาจจะส่งผลในเรื่องของร่างกายของคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
คุณต้องดูแลสุขภาพนะคะเพราะว่าการงานการเงินของคุณเนี่ยมาจากเรื่องของ การทำงานของคุณหมดเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของความรักของคุณนะคะคุณจะรู้สึก มีความสุขและก็เป็นโชคลาภของความรักของคุณในช่วงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแสดงความดีใจและยินดีให้กับชาวราศีตุลด้วยนะคะเพราะว่า ในช่วงของเดือนธันวาเนี่ยชาวราศีตุลจะรู้สึกว่าความรักเนี่ยโดดเด่นขึ้นมานะคะ
ค่ะ
อาจจะได้มีความสุขเรื่องของโชคลาภที่ได้มาได้ของกำนัลหรือการไปพักผ่อนไปเที่ยวอย่างใจเป็นโชคลาภให้กับคุณเป็นความเสน่หาให้กับคู่ชีวิตของคุณนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราต้องลาชาวราศีตุลไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ